สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Marine and Me มีหางใหม่มาอวดค่ะ ได้โอกาสมาทั้งทีก็มาฝึกแล้วก็ถือโอกาสลองหางใหม่กันไปเลย เป็นยังไงไปดูกัน นี่ค่ะ เป็นหางปลาคราฟสีส้ม สวยแล้วก็สีสดมากๆเลยนะ ใส่ลงน้ำแล้วสีไม่ drop เลย อาจจะเข้มขึ้นกว่าตอนอยู่บนบกด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะว่ายท่าไหนก็สวยไปหมดเลยทุกคน ไว้คราวหน้ามีหางใหม่ๆมาจะเอามาอวดให้ดูอีกนะ ขอแถมนิดนึง คราวนี้มีโอกาสได้ลองหางนางเงือกซิลิโคนด้วยแหละ สภาพการลองครั้งแรกก็จะเป็นประมาณนี้เลย
ขโมยดึงขโมยหางเขาค่ะ ขโมยหางเขา ถ้ามีปัญญาจะมีเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีปัญญาค่ะ ต้องลองต้องต้องเคยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เคยแล้วใส่ลงไปเลย อาจจะจมน้ำนะคะ เพราะดูลำบากจริงๆ เป็นไงคะ อยากเป็นนางเงือกต้องอดทนนะคะทุกคน อะไรอ่ะ